ไปใส่เดลา สัญญาบอกเป็นสัญญา ตัวให้อายคอยท่าคือกับพี่บานั่งอยู่ผู้เดียว คือกระหอกดอนอยหน้าปล่อยลอยเป็นตาหักตา สั่ง บ่มีความหวังก่อนสิ้นใจได้อธิษฐาน ขอให้ตัวของข้า สิ้นมันหลายได้แปดเล่มเกวียน ผู้ใดกินไป ให้มันตายถล่มลงดิน ให้เหลือผู้บ่ได้กิน ผู้กินให้สูญสิ้นให้หมดสุอย่าง เมืองหนองหานลม จมลงใต้ปัตตภี ดินแดนสุขาวดีเป็นตำนานหลายปีตลอดมา เพื่อความหักอายถ้าคอยน้องอยู่ฝั่งหนองหาน บ่อยากเป็นตำนานอยู่ฝั่งหนองหานสักคนนคร
โอ้โหลุงชอบนะเพลงนี้
สุดยอด
ชอบเลยชอบ
จะไม่หายใจกันนะครับ
อัดเสียงนะครับ เสียงสดๆนะครับ
หยุดเลยครับ
สีแดงครับ ครับผม
บันทึกเสร็จสิ้น
เจ้าหน้าที่น้องจริง
2 นาที
2 นาที 19 วิเสร็จสิ้นครับ
ก็โยนเอาเด้อโยนเอาสองตอนก็ได้เอาสองท่อนก็ได้ รอบสองเอาสองท่อนจะได้ฟังไพเราะหน่อย
ปลดล็อกครับ
สมความตั้งใจลุงแล้วเนาะ มานอน2 คืนบอก
รอมา2 วัน
2 คืน มุ่งมั่นปรารถนา
คอยน้องที่อยู่หนองหานนะครับลุงพลเลือกเพลงนี้นะครับ
เมืองหนองหานใหญ่ ผาแดงนางอาย หังขี้นายแปลงกาย
กินข้าวยัง
นางอายกระบรู้โต กระ
มีคนส่งเงินมาให้ค่ะ นี่ใส่หน้าอกเลยค่ะ500 บาท นี่เอาตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ จ้า
ขอบคุณนะครับ
อาจารย์ชนะพันธ์
นี่จากคุณ จาก
ออนสลัน
ออนสลันมอบเงินให้500 บาท
ครับผม ให้ครูเพลงเหรอครับ
จะให้คนนี้นะคะ
พอดีได้ไปหาอาจารย์เอกพล
พอดีก็ออกจากนี้ก็จะเดินไปทาง ไปหาคุณเอกพล
เขียนเป็นหมดรัก
ฮะ
คุณแล้วก็
เขียนให้เป็นหมดรักของแก
ครับ
บ่มีความหวัง ก่อนเส้นใจได้อธิษฐาน
เชียงใหม่
ขอให้ตัว ขอบคุณมากนะครับ ผู้มีน้ำใจ ผมเดินทางมาลุงพลครั้งนี้ ก็ไม่ผิดหวัง ตามความประสงค์จริงๆแล้วก็ท่านไม่มีเวลาที่จะร้องให้ถึง10ผลงานเพลง พอดีท่านเอาผลงานเพลงเกี่ยวกับหนองหานไปคนหนึ่ง ซึ่งเกี่ยวกับ บ้านเกิดของท่านก็เป็นบ้านเกิดของผมเหมือนกันที่สกลนคร อันนี้ก็สมความประสงค์ที่เดินมาครั้งนี้เดินทางมาครั้งนี้ก็ ท่านรับไว้หนึ่งเพลงเพราะว่าท่านจะไม่มีเวลา ที่จะไม่เกี่ยวกับผลงานเพลงต่างๆถึงกับ10ซิงเกิล ก็ดีใจที่ท่านรับเพลงนี้ไว้ ก็ขอ ให้หน้าที่ การงานเจริญยิ่งยิ่งขึ้น ก็ขอให้อยู่ในทางโลกโซเชียลนานๆขึ้น แล้วก็ท่านมีเวลาครั้งใดผมก็จะเดินทางมาแกบ่อยๆ
ความหมายดีครับ
เพราะว่าทางเดินผมยังไกลมากอยู่ประเทศลาวอีก
เลิกดีเนาะอันนี้เนาะ
ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เสาเอกด้วยรถลุงด้วย
ที่ความ
นั่งเขียนสดๆแล้ว
ต้อนรับ เป็นอย่างดี ก็ขอ จบผลงานต่างๆไว้เท่ากับลุงพลตอนนี้ ครับผม ขอบคุณครับ
ลุงก็กำลังทำความเข้าใจนะครับกับเนื้อเพลงที่
เพิ่มโน้ตนะครับ
คุณลุงได้มอบให้นะครับ
ผมยกให้หมดเลยทั้งลิขสิทธิ์ทั้งอะไรเลย
อาจารย์ชนะพันธ์บุญน้อม
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเด้อ
นี่สำหรับผู้ใจดีนะครับ ที่มอบเงินให้ ในการค่าเดินทางครั้งนี้ ขอขอบคุณ
มารถอะไรครับ
เป็นย่างมาก
มีคนมาส่งผม
เป็นย่างมากเลยเป็นแบบนั่งรถเก๋ง
จะไปขึ้นรถไฟครับบัดนี้
คงจะไปขึ้นรถ ถ้ามีรถขึ้นก็คงสิไปอยู่ที่ตองงูถ้ามีรถองถ้าผมมีก็สงสัยจะเป็นปากทางจาก สกล เขาสกล
ไปลงไสครับ
ผมก็จะเดินทางเขานคร พอไปถึง
นครพนม
ปากถึงถ้าถึงปากทางตรงนั้นแล้วก็ผมจะเดินทางเขาไปนครพนมโต เดินทางด้วย ซึ่งผมก็จะแก้บนไปด้วยเพราะว่า แก้บนเพราะว่าเจ้าของนั้นเดินได้ย่างได้รถ
มันมีรถไปนครพนมบ่พี่น้อง
มีครับสกลสกล
ซอยไหน สกลนครแมันบ่
บอครับสกลนครนครพนม รถทัวร์เลย อยู่ลงไปเลือกตั้งอยู่
นี่ก็เดินทางไปพบเอกพลโต
ไปส่งแกเอ็ม
ซึ่งตัวนี้
ครับ
ส่งแกไป
นี่คือ
ไหนเสื้อผ้าอยู่ไหนครับไปผมไปส่งบขส
อยู่ในเต็นท์ นี่คือเบอร์โทรของอาจารย์บรรจบอยู่ที่สทร7นครพนมนะครับซึ่งท่านรับเอกพลมนตการไว้อยู่ในค่ายเพลงของท่านอยู่
ใช้เบอร์เอามาให้ลุงเราจดไว้นะครับ
เบอร์ของ เบอร์ตรงนี้ครับตัวที่ข้างบน
เต้ย
คือเบอร์ของ นี่คือเบอร์ของอาจารย์บรรจบ ท่านเป็น
อันนี้เบอร์ใครเต้ย
แต่มันจบนี่แม่นบ่ครับทั้งเทิงมาลง
ครับครับครับ
094นะครับ
ลุงพลว่าจะไปส่งที่บสสกลนะครับ
อันนี้เป็นเบอร์น้องสาวผมตัวข้างล่าง
อาจารย์บรรจบ
ครับผมสทร7
สทร7
สทร7
ทำไมบอกสทร7
สถานี
สถานีโทรทัศน์ทหารเรือ
อันนี้เป็นของทหารเรือ
สจ
หน่วยปฏิบัติการตามลำแม่น้ำโขงจังหวัดนครพนม
นรข
ซึ่งอยู่ในค่ายของราชการเอง
ไป
ขอขอบคุณนะครับ
ครับ เอาเสื้อผ้ามาขึ้นรถผมเดี๋ยวผมไปส่ง
มีใครน้อยเก็บดู
เอ้ยย่างไปก็ได้นะ
จ่าเอ็มจ่าอาร์ตปฏิบัตินุ
ครับ
ฝั่งทหารแล้วผม
<laughs> ไปเก็บของ
ปฏิบัตินุ อนุมีนุเป็นทหารด้วยเหรอ โอ้ย
เดี๋ยวไปเก็บของลุงกันนะครับ
ปฏิบัติเก็บเต็นท์
บ่าวนุโดนคำสั่งด่วนนะครับ นี่ ย้อนเสียงย้อนเสียง
เขาเฮ็ดจังไดคือเฮ็ดจังไดคือมันต้อง
ยกอกยกอกอ๋อท่านี้งั้น
เฮ็ดบ่เป็นได้นี่
เออเฮ็ดได้นะ โอเค
มันต้อง ไปเก็บของ
เก็บของ
ต้องยืดเอิกก่อนนะ
นี่เก็บของเราไปส่งเพิ่นอยู่สกล คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ